ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวปราสาท kumamoto แล้ว เราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ก็น่าจะเป็นประวัติของปราสาท
หลังจากที่เราเดินมาผ่านแดดร้อนๆมานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแอร์ในปราสาท kumamoto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าในตัวปราสาท kumamoto เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปเดินดูปราสาทนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักปราสาท kumamoto ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเมือง kumamoto กันก่อนเลย ปราสาท kumamoto ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสามปราสาทที่ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ ถูกสร้างโดยท่านคิโยมาสะคาโตะ ผู้ซึ่งเป็นผู้บัญชาการในยุคเซนโงคุ ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยเขาประมาณการไว้ว่า เจ็ด ปีนะครับ โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปีคศ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง นะ นอกจากพื้นที่ตัวปราสาทที่เรากำลังเดินอยู่นะครับ ยังมีปราสาทเล็กๆ ซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลังแสง ป้อมธนู หรือวังที่ประทับในโซนอื่นๆนะครับ ใครเป็นแฟนการ์ตูนหรืออนิเมะญี่ปุ่นนะ ต้องรู้จักท่านผู้นี้แน่ๆเลย นักดาบผู้ยิ่งใหญ่แห่งญี่ปุ่น มิยาโมโตะ มุซาชิ จากข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ย ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านได้อาศัยอยู่ที่ปราสาท kumamoto แห่งนี้นั่นเอง หลังจากทุกคนรับข้อมูลมาเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปราสาทกันเลย ว่าภายในปราสาท kumamoto เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นบนสุดเลยนะครับ
城の新城主となり、城下の整備を引き継ぎます。新町に残っていた池は埋め立てられ、現在につながる城下の町割りがほぼ完成しました。清正の事業は
รูปปั้นที่คนส่วนใหญ่จะต้องเดินผ่าน ถ้าเราจะมาที่ปราสาท kumamoto รูปปั้นนี้ก็คือท่านคิโยมาสะคาโตะนั่นเองครับ
นี่เฉพาะชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นต่อไปกัน ไปตามนี้นะ ตามรูทเลยนะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้ว
館の区画には通りに面して町屋が並んでいました。
ในชั้นสองเนี่ยมีไฮไลท์หนึ่งนะที่ผมมาโคตรชอบเลย เขาใช้วิธีการจัดแสงนะ ไม่ได้ใช้กราฟิกแอนิเมชันใดๆเลย นี่ไงครับที่ผมกำลังพูดถึง เห็นไหมครับ การจัดแสงของเขาเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่เชื่อว่าน่าจะกำลังอธิบาย
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันเขาพูดอะไรก็ไม่รู้แต่สวยดี
เรื่องการขยายตัวของเมืองรอบๆปราสาท kumamoto นะครับ
เฮ้ย อันนี้เป็นแอนิเมชันหมดเลยเหรอ
武家屋敷は身分によって居住区域や格式が定められ、門や塀などの作りに違いがありました。
จริงป่ะ
町屋には町人が居住し、城下の商工業地区を形成していました。
อืม โอ้ญี่ปุ่นทำสวยจริงๆเลยดูดิ
さらに城下の各所には寺や神社が配置されていました。
นี่นี่นี่ อือหือสุดยอด
この広大な城と城下は、藩の政治と経済の中心であり、
ยังกับเทคโนโลยีล้ำยุค
武士、
แต่นี่ดูเหมือนเขาแค่ใช้วิธีการจัดแสงกับจัดสีอย่างเดียวนะเนี่ย
町人などさまざまな人々が暮らす一大都市だったのです。
วนกลับมาที่เดิมแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นต่อไปกัน ถึงชั้นสามแล้ว ชั้นหนึ่งพื้นที่จะเยอะสุดเลยนะ สอง สาม สี่ ห้า หก จะค่อยๆถัดเรียงลงมา นี่ข้างล่าง ยังไม่สูงมาก มีกระจก
ดูกระจกนะว่ะ
เหมือนตอนที่เราไปปราสาทโอซาก้าไง ข้างบนสุดก็จะเป็น เป็นรูปเนี่ย ที่เราออกไปดูข้างนอกได้
西郷隆盛は薩摩軍のと共にまず政府軍の拠点である鎮台の置かれた熊本城を目指しました。熊本鎮台守備長官の谷田部籠城を決定し、薩摩軍の進出に備え、薩摩軍が熊本城に攻め入ったのはにがつじゅうくにち。鎮台からさんじゅうきゅうキロ。兵士と鎮台無線に無線が石垣に補修を加え、最小限のでの鉄骨や合同コンクリートも使い、建物の軽量化を図りました。
ชั้นที่สี่ใกล้จะถึงชั้นบนสุดแล้ว ใกล้จะเห็นวิวไอ้รอบเมือง kumamoto แล้ว แล้วเขาไม่ได้ให้ไปทางรุดแบบนี้เหรอ อ๋อ ชั้นสี่ชั้นสี่ก็จะแคบลงมาอีก อ๋อชั้นสี่มีแค่เนี้ย อ๋อนี่ชั้นสี่มีแค่นี้เอง ลิฟต์ขึ้นได้นะแต่เขาสงวนให้สำหรับคนที่ใช้วีลแชร์กับคนแก่ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่เกิดแผ่นดินไหว แล้วเขาก็ค่อยๆบูรณะมา ชั้นสี่เราไปที่ชั้นห้ากัน เหนื่อยใช่เล่น มีอะไรไหมชั้นห้า อ๋อ อืม ชั้นห้าไปแค่ที่นั่งพักอย่างเดียว งั้นเราไปดูวิวชั้นหกกัน ถึงแล้ว ชั้นหก จุดชมวิว โอ้โห เดี๋ยวลองเดินวนดูก่อน kumamon kumamon
เป็นยังไงบ้าง ผมมาพาทุกคนมาเดินชมปราสาท kumamoto ครบทุกชั้นแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาลงไปเดินที่ซากุระโนะบาบะโจไซเอง ไปดูซิว่าที่นั่นน่ะจะมีของกินอะไร หรือว่ามีของฝากอะไรน่าสนใจบ้าง
อยากหาไอติมกินมากเลยตอนนี้ โคตรร้อน อันนี้คือทางไปปราสาท kumamoto นะ เราลงมาจากทางทางนี้เมื่อกี้ ไหนมีอะไร อ๋อมีธง
มันเป็นพวงอะดิ กับอันนี้
อืม พวงกุญแจ
อันนี้เป็นพวงกุญแจนี่ไง
อืมไม่ค่อยโอเค
อะไรอ่ะ
เนี่ย น่าจะเป็นตัวพวกเนี้ย เดานะ
อ๋อ
เนี่ย
มันดูไม่เด่นชัดใช่ไหม
อืม อยากได้เป็นซามูไรหรือทำปราสาทอ่ะ อันนี้ทำเหรียญทำเหรียญ
รีบ
อืม หกร้อยเยน ถ้าจะเอาเป็นสร้อยก็เพิ่มสามร้อยเป็นกุญแจเพิ่มสามร้อยเท่านั้น แบบละหกร้อยเยน สลักชื่อได้ด้วย สลักชื่ออีกเท่าไหร่ล่ะ ปึ๊บปึ๊บ เท่าไหร่วะ อ๋อ นี่นี่ สามสิบเยน กินติมดีกว่า หาติมกินก่อน คนไม่เยอะ เดินสบายๆ แต่ฝนตกนิดหน่อย อากาศไม่ร้อนมาก คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยติมยักษ์ กินได้ปะเนี่ย น้ำรูปปราสาท
หลังจากที่เราเดินดูนั่นดูนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปสตาร์ทกันที่สถานีรถรางฮาดาปาตะโช แล้วเราก็จะเดินตาม Google Map ไปเพื่อที่จะไปถนนซันโรดซึ่งเป็นถนน shopping street ของ kumamoto เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะครับ